สวัสดีครับผมมื้อนี้โชควันชัยลาบหนองบัว เจ้าเก่า มามื้อนี้มาเฮ็ดกับข้าวให้พี่น้องเบิง ต้มปลานิ่นครับผมมา เฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิง ฝากในเด้อครับเด้อ อ่า เครื่องลงไป น้ำมะขามใส่ไปแล้วเนาะอ่า จวดน้ำกันครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยครับเด้อ YouTube หรือ ในเพจ กับฝากพี่ฝากน้องเลยเด้อ เป็นกำลังใจกันเด้อครับเด้อ ต้มปลานิลกลับบ้านกับส้มตำ ใส่ลงไปครับผมต้มปลานิล อ่ะ รอให้ปลาสุกครับ หยุดไปก่อนลูก แล้วจัดไปทางส้มตำนะก็แผนกส้มตำเด้อ ตำเอียงกันไหมค่ะ
ปูปลาร้าจ้า
ปูปลาร้ารสแซ่บๆ กินข้าวแล้วกันเด้อครับเด้อ มื้อนี้บรรยากาศดีๆหนาวหนาว หนาวอีหลี
คนคนคนที่สมัครด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่
เจ้าของที่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันนะป่า
กูเขาจะคอยขายที่เนี่ย
อ๋อ ปูปลาร้ารสจัดจัด อ่ะให้พี่น้องเบื้องหน้าตานะตำบักหุ่งมันเป็นยังไงเป็นแต่แซ่บอยู่บ่ อ่า ให้เพิ่นเบิ่งแหน่พ่อเพิ่นได้นั่นนั่นโอ้เป็นแต่แซ่บเนาะ
จ้าส้มตำปูปลาร้าจ้ะ
ตำปูปลาร้าตำหุ่งบ้านเฮาล่ะครับผม นะฝากพี่ฝากน้องเด้อมากินข้าวแลงนำกันเด้อมื้อนี้ อ่าครับผมปลานิ่นไก่สุกแล้วเด้อบัดนี้ เดี๋ยวตุนจังน้อย เพราะว่าป่ามันสุกยากเนาะ อ่ะฟังทั้งนี้ครับผมลูกค้าสั่งเสือร้องไห้นะครับเนาะเสือร้องไห้ย่าง เมนูกลับบ้านเหมือนกันมีน้ำตกเนื้อต้มขมเสือร้องไห้ย่างอ่า ฝากพี่ฝากน้องเด้อมากินข้าวแลงน้ำกันเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับเด้อโชควันชัยลาบหนองบัวเจ้าเก่าจ้า อาหารอีสานตามฤดูกาลก็มี มีครบหมดทุกอย่างหน้าแล้งก็มีไข่มดแดงหน้าฝนก็มีอึ่ง อ่ะครับผม อ่ะปรุงครับผมต้มปลานิ่นเนาะ น้ำปลาลงไป ถุงเจ็ดสิบห้าพ่อหน่อยเร็ว เอ้ยไม่ใช่ถุงเจ็ดสิบเอ็ดถุงร้อน ใส่ถุงครับผมลูกค้าสั่งกลับบ้าน บรรยากาศกะเป็นกินจิ้มจุ่มแล้วครับ ฝากพี่ฝากน้องเด้อคันอยู่ไกลก็แวะมาเด้อ โทรสั่งก็ได้ครับผมกับเขา สั่งไปเราค่อยมาเอาเด้อศูนย์หกสาม หนึ่งห้า แปดเก้าสองเก้าศูนย์เบอร์หลายเบอร์โพดเบอร์ล้านนะ อ่ะ ครับผมเมนูต่อไปต้มขมเนาะพี่น้องเนาะอ่ะมาเบิ่งน้ำกันครับ เสือย่างกะ ได้แล้วละใกล้แล้ว ฝากพี่ฝากน้องเด้อมากินข้าวแลงนำกัน โชควันชัยลาบหนองบัวอ่ะมาเบิ่งน้ำกันครับผม นี่ละ ต้มขมมาปรุงมาที่นี่เฮา ต้มขมครับผมกลับบ้าน บรรยากาศหนาวๆเย็นๆจิ้มจุ่มเด้อพี่น้องลูกค้าที่เริ่มเข้ามาแล้วเด้อครับเด้อลูกค้าเริ่มทยอยเข้ามาแล้ว ร้านเปิด ประมาณบ่ายโมงครับผม บ่ายโมงก็ได้กินได้แล้ว อ่ะ มาที่นี่เห็นน้ำตกเนื้อมาที่นี่ ลูกค้าเพิ่นสั่ง น้ำตกเนื้อ เนื้อย่าง อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ได้ด้วยครับเด้อ โชควันชัยลาบหนองบัวเจ้าเก่าครับผม เห็นให้พี่ให้น้องเบิ้งสิละเป็นแบบธรรมชาติแบบกันเอง นะ อยากยังกินยังว่ามาเลยครับเออมือนี่มีเมนูหลายอย่าง ตีนเป็ดตุ๋นพะโล้ก็มีนะครับผม หม้อต้มเนื้อครับนะหม้อต้มเนื้อมือนี่ประมาณสักสิบโลละครับอ่า อ่ะมามาปรุงน้ำตกให้พี่ให้น้องเบิ้ง อ่ะน้ำตกกับใส่พะเยซูลงไป ข้าวครัวในครัวเองครับผม อ่ะน้ำปลา หอมแดงหรือหอมแขกนะครับ มะนาวสักสองเปียงพอเนื้อมันไม่ชอบเปรี้ยวเท่าไหร่ อ่ะให้พี่ให้น้องเบื้องหน้าตาน้ำตกเนื้อด้วย อ่า นี่แหละครับ เนี่ย ตกเนื้อใส่ถุงไป มา ต่อไปเสือย่าง เสือย่างครับผม อ่า เมนูกลับบ้านเหมือนกันเจ้าเดียวกัน อ่าครับผม แก้วขมก่อน ฝากพี่ฝากน้องเด้อไปกินข้าวแลงกันเด้อครับเด้อโชควันชัยเด้อ อ่ะแก้วขม อ่ะฝากติดตามไปเด้อครับเด้อโชควันชัยลาบงัวหนองบัวเด้อมื้อนี้ครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งดอกครับคลิปหน้าไม่ที่เฮ็ดจัดโตงามๆเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่ง พอได้ยั่วๆมื้อนี้ก็ ฝากด้วยนะครับเด้อ YouTube ก็ได้หรือใน TikTok หรือในเพจได้ครับผม บัดที่นี้ก็ขอบ๊ายบายก่อนนะขอสวัสดีครับเด้อบ๊ายบายครับ